สะบายดีมื้อนี้เหาสีาพาไปเบิ่งเส้นทางตัดไม้จากเมืองหงสาวไปหาหน้าขอลงพระบางบ่อนที่เห่ายืนอยู่นี้เป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางตัดไม้จากเมืองหงสาวไปหาหนาขอลงพระบางบ่อนที่เห่ายืนอยู่นี้เป็นโครงการโฮมมือระว่างเล่าไทยเส้นทางเส้นนี้เป็นเส้นทางที่โคดโค้งแล้วแงามมีธรรมชาติตามเส้นทางหลายธรรมชาติและกามีเหวโองามเส้นทางนี้เดียวเหาสิาพาไปเบิ้ง แต่ละบอนแต่ละมโมดแต่ละมองแต่ละมองานานะมันมีเหลือได้เฮอเบิ้งเดี๋ยวเท้าสีผ้าไปเบิ้งจากจุดนี้ไปหาหนักข้อหลงพะบางไปเท้าสีผ้าไปเบิ้งเลยจากนี้ไปหาหนักข้อหลงพะบางไลย่ยะทางร้อยสิบห้าหลักไลย่ยะทางร้อยสิบห้าหลักเดี๋ยวเท้าสีผ้าไปเบิ้งเลยไอ บอน,นี้ก็เป็นจุดผู้สูงสมโคนได้บอนนี้เด็เท่าเลียวเห็นอยู่คุ้นเลยมันเป็นเส้นทางพันตัดผู้ขึ้นไปบกสูงสูงอยู่คุ้นนะรากาถแถวนี้ก็เป็นผู้เป็นผู้เขียวสวยสดงุ้นง่ามอลีไร่เส้นทางนี้ก็ตัดไปตามน้อยผู้น้อยนี้ก็ผู้สูงสมคนงามอลีการการโค้ง,งของเส้นทางนี้นะเท่าสามารถเลียวเห็นอยู่ปุ้นเลยผู้งามอลมาเด้อพวกมีโอกาสก็มาลินมาเที่ยว เลาะทางเส้นนี้มาเบิ้งเดิอเดี๋ยวห้าสิบภาพไปเบิ้งนี้มันสิมีดีเลยได้ ชุดนี้ก็เป็นจุดชมวิวที่งามมารีแถวนี้นะรอ,อบรอบนี่มีแต่ผู้ได้ผู้น้อยนะกรอยุต,ต,ต,ต่ำๆก็ผู้น้อยที่เหายืนอยู่อีผู้น้อยที่เหาคอยเห็น,นะอ,หนอยู่พุนนะต่ำมารีได้จะพูพูอยู่พุนแล้วก็เป็นเป็นจุดที่งามมารีเป็นผู้เคียวอยู่รอบรอบแถวนี้อากาศดีมารีได้แถวนี้นะในอนาคตบ่อนที่เหายืนอยู่นี้ต่อไปนี้เพิ่นน่าจะเฮ็ดาา้านกะาแฟนะแถวนี้มันมี้านกาแฟ้านซ้อมแปลงโลดปั๊มน้ำมันแน่นอน วอากาศเย็นดีเลยนะแถวนี้ได้เป็นวิวที่สวยสดงดงามเลยสำหรับทางเส้นนี้บ่อนนี้ก็งามเลยย่อมห้ามว่างทางเส้นนี้มันมีวิวหลายธรรมชาสตร์ก็ไหลเดี๋ยวห้าสิบาไปเบิง่งอี้หลายๆบ่อนไปเดี๋ยวห้าสิบาไปเบิง่งไปเบิ่งน้ำกันเด้อ ดูเขตนี้เพิ่นกะเ็ดท่างนี้คือสีหน้าสมโครนอยู่แถวนี้เข้าสีสังเกตเหตุเพิ่นตัดสลบพู่ลงมาหลายอิรีได้ต่แถวนี้นะนับแต่นี้ไปหาปุ้บบ่อนแดงๆปุ๊บมักไไก่เพิ่นตัดสลบพู่ลงมาแต่และบงแต่เรามองนะคือสีหน้าอิรีบ่อนี้นะไก่สมโคนเพิ่นตัดสลบพู่ลงมาบักสูงๆ้วกาข้างนั้นเข้ากปเร็วเห็นธรรมชาตรโอ้งามเลยอันเป็นบอ่บอได้เลยว่าถ้าว่า บอได้มาเบ,บิ้งด้วยตาตัวเองจะเฮอมาเบ,บิ้งด้วยตาตัวเองความงามของที่นี่ฮะนะความงามของบ่อนี้นะผู้เลอได้มาก็มาเบิ้งเด้องามมาดีได้อยูเ่เขตนี้นะเส้นทางจากเมืองสาไปหานครหลวงพระบางเป็นเส้นทางที่งามเส้นทางตัดไม้เส้นนี้นะมันมีธรรมชาติหลายแบบนี้แหละที่เราเห็นนี้นะเป็นจุดเป็นจุดอยู่ธรรมชาติเลาะมาแต่เมืองหงสาเพื่อสิฮอดกันนครหลวงพระบาง ส้มธรรมศาสตร,ร์ที่รถบอร่อเมยแในนอนขับรถดิน้นขับรถโห้เวล่าว่างๆล่ะครับรถดิน้นขับรถโห่มาเบิ่งแถวนี้นี่โอ้ง,อววง้ามเลยใดพลอว่างล่ะก็มาที่รถเลาะส้มมึงเด้อไปเอาสิภาพไปเบิ่งนี้หลายๆจุดมันยังสิมีหลายจุดกว่านี้เดี๋ยวเอาสิภาพไปเบิ่งนี้ไป จุดนี้ก็เปลียนจุดชมวิวอีจุดหนึ่งจุดบ่อนที่หฮาอยู่เดี๋ยวนี้เนาะงามเลยในจุดนี้นะเขาเห็นเส้นทางโค้งไปผู้น้อยนี้แล้วก็โค้งไปหอดพุนเขาเห็นสองเส้นทางเลยบ่อนนี้นะโอ้งามเลยช่างเส้นนี้โค้งไปหอดพุนแล้วก็โค้งกลับขึ้นมาเห็นบอกโค้งกลับขึ้นมาเลยเห็นเส้นทางอยู่ปูนอยู่หลุมผู้สูงสั้นสุดคนได้บ่อนหฮาอยู่นี่นะห่าสิลงไปนี่แหละครับ เส้นทางเส้นนี้เลยสีคโค้งไปฮอดุนแล้วก็ธรรมชาติที่สําคัญนี่ธรรมชาตินี่งามเลยแถวนี้นะฮู้อ้อมหอบไปด้วยธรรมชาติเขียวอ้อมหอบไปด้วยธรรมชาติที่เขียวสวยสดก้งามเหมือนเลยแถวนี้นะง่ามเลยเดี๋ยวห้าสิบาไปเบื้องต่ออีว่ามันมีพีเ่เลยเด้มันสิง,งามสำเร็จแต่ละมองแต่ละมองหะนะนะ่ะเดี๋ยวห้าสิบาไปเบื้องอีไปไปเบื้องนี้จุดต่อไป นี่ก็เป็นอีจุดหนึ่งเป็นจุดส้มวิวธรรมชาติแล้วก็เป็นจุดส้มวิว,รรเ,สว,วเส้นทางโค้งเข้าสีสังเกตเห็นเส้นทางโค้งไปแล้วก็โค้งกลับขึ้นมาแล้วก็โค้งไปโค้งมาบ่บ่บบบนนี้งามอะไรใดเข้าเห็นเส้นทางโค้งแล้วก็บิ้งธรรมชาติส้มธรรมชาติไปน้ำบ่นนี้นะงามอะไรหดปู้นเลยเข้าสีเห็นหมู่บ้านนี่นะมหมู่บ้านหนึ่งอยู่ปุ๊บมักก็งาม เดี๋ยวห้าสิบห้าไปเบิ้งว่าเส้นทางนี้มันสิโค้งสำเรื่อเดี๋ยวห้าสิบห้าไปเบิ้งติดตามเนอะไป ุดนี้ก็เป็นจุดสําคัญอีจุดหนึ่งจุดนี้นะนะจุดนี้สําคัญนะเพราะว่าเคตนี้มันเป็นผู้มักเจิญแถวนี้นะอมหอบพอน,นี้ผู้เจินอมหอดีนะคนสีเฮ็ดทางงาได้น้อยนึงตอนคนเฮ็ดคือซีเมนต์อยู่แถวนี้ผู้เจินหลายอีลี่หลายข้าสังเกตเบื่อเห็นแถวผู้นี้เจินอิลี่มาหินก็นเจินลงมาทับทางนี่นะเดี๋ยวข้าสีสังเกตเห็นมาหินครูโคโลอยู่แถวนี้เจินลงมาหลายอิลี่ แล้กับ่อนี้มีพิ่นสีได้เฮดเฮดติดซองท้างี้บ่อนนี้พ่อว่าทางเก้านี้ที่ดินเจิ้นลงมาทับเลยทางเก้าพี้นสีไดีเฮ็ดทางไม่ตัดทางไม่มาพีตอนพิ่นเฮดง่ากแล้วก็ตอนนี้ก็ยังง่ายคือกันนี่ถ้าเบิ้งฝนตกลิ่นนี้มันสิเจิ้นลงมาห่อหลายกันไดถ้าว่าฝนตกลิ่นยุเทถวนเป็นมาหินเจิ้นลายเห็ไหเทียนมาหินเจิ้นลายขนาดแล้วก็บท่างเก้านี้กับพิ่นฟ้าเลยแล้วก็มาสายทางไม่พิ่นสายทางไม่ เดี๋ยวเ้าสิบาไปเบิ่งหลายหลายบ่อนในเส้นทางเส้นนี้มันสิมีเนื้อเลือได้บ่อนนี้เนี่ยเป็นดินเจิญไหลหรือเป็นผู้เจิญไหลหรือบ่อนนี้เนะี่ยไปเดี๋ยวสิบาไปเบิ่งอี้ จุดนี้ก็เป็นตะบังในจุดนี้ก็ได้เป็นตะบังย้อนแนวเลยเพราะว่าเส้นทางมันโค้งหลายโคที่เฮาเห็นนี่ก็โค้งน้ำโคห้อยแอนโคที่เฮาเห็นนี้โคอันนี้เป็นโค้งไปน้ำเส้นทางเลยเส้นทางมันโค้งหลายละโคโคห้อยแอนก็โค้งน้ำเดียวเฮาสี้าไปเบิ้งโคโค้งคอยคิดว่าโคโค้งอันนี้มียู่แต่แห้งเดียวในประเทศล่านะโคโค้งแบบนี้นะเดียวสี้าไปเบิ้ง โคเส้นนี้โค้งไปตามเส้นทางเลยหู่มันโค้งหลายไปเลยโคมาโค้งไปน้ำเดี๋ยวเท้าสิบผ้าไปเบ่้น เดโคง้งอะไรโคง้งโอ้ยโอเคยเห็นโคโคง้งฮาก็เห็นเท่นี้เลยนี่โคโคง้ง ตอนนี้เ,เข้าเขตเมืองจอมเพชรอันนี้เป็นเขตเมืองจอมเพชรแล้วเคอร์สิฮอดนครหลวงพระบางและบางนี้เข้าเขตเมืองจอมเพชรแล้ว หอดลงพะบางแล้วตัวที่เฮาเห็นอยู่ทางหน้านี่เป็นน้ำคลองเฮาเห็นอยู่ทางหน้านี่นะนะตอนนี้กำลังลงท้าบักข้ามบักไปฟ้าน้ำาของฟ้านั้นแมน่นนครหลวงพระบางหอดแล้วบัดนี้หอดนครหลวงพระบางแล้วท่าสูงสั้นขนาดผ่านมาเมื่อกี้นี้ ตอนนี้เขาก็เดินทางมหดท้าบักบ้านเชียงแมนพอดีบักบ้างพอดีก่าเลยเอารถขึ้นได้พอดีเลยเข้าสีเดินทางไปนาข้อหลงพระบางอยู่ฝ้านั้นขอครอบเจอเลยหลายเดอ้อที่ส้มแต่ต้นจนจบสำหรับคลิปนี้ขอจบสรันี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกากคอมเมนต์อยู่ด้านลุมดเดอ้อ เพราะว่าคอมเมนต์ของท่านเท่านั้นที่จะซอยเฮ้าเฮ้าเฮ็้วิดีโอดีขึ้นขอขอบเจอหลายๆเด้ออย่าลืมคอมเมนต์อยู่ด้านลุมขอขอบเจอ